เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUROKUN นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะเป็นการแกะพัสดุของเดือนกุมภาพันธ์ปี 68 นะฮะสำหรับพัสดุในครั้งนี้นะครับ ก็มันจะมีแค่ไม่กี่เล่ม เพราะว่าพรีออเดอร์เนาะเขาเลื่อนออกไป มันก็จะหมดเดือนกุมภาแล้ว ผมก็เลยเอาแค่ไม่กี่เล่มนี่แหละทำเป็นคลิปไปก่อนนะฮะตัวพรีออเดอร์ผมก็จะเลื่อนไปเป็นมีนาเลยนะฮะโอเคครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมดนี้นะฮะ3เล่มเนาะจะมาเริ่มกันที่ค่าย First Page Pro นะฮะซาตาโนฟานี่ครับเล่มที่ 12 กับ 13 เนาะเดินทางมาถึงเกือบจะครึ่งทางแล้วมั้งล่าสุดก็30 31 มั้ง31 หรือ 32 นี่แหละเล่มที่ 31 หรือ 32 ใกล้จะครึ่งทางแล้วครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะโอเคเล่ม 12 ก็มีเตือนเหมือนเดิมเนาะอ๋อจบ arc 1ไปจบ arc ปัจจุบันไปแล้วเนาะต่อไปกำลังจะเข้าสู่ arc ใหม่โอเคเล่ม 13 ต่อเลยโอเคมาละตัวเมนผมเนาะท่านศาสดา <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้อะแต่รอฉากต่อสู้ระหว่างท่านศาสดากับคาเรนอยู่นะรอคอยเนาะโอเคเล่ม 13 เนาะต้องบอกก่อนนะว่าคือซื้อมา 13 เล่มแล้วยังไม่มีโอกาสได้อ่านเลยถ้ามีโอกาสจะอ่านจริงๆก็คือตอนทำข้อมูลหรือไม่ก็ว่างแบบว่างๆจริงๆสุดท้ายก็ไม่ได้อ่านเลยซื้อมาเนี่ยเข้าตรงเข้าตู้อะไรเงี้ยไม่มีอ่านเลยมาอย่างเนี้ยผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะพวกตัวละครเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วที่จริงผมก็เห็นแล้วแหละว่ามีเล่ม 14 มาแล้วเนาะบ้านเราแต่ว่าเดี๋ยวรอไปก่อนเนาะซาตาโนฟานี่ 12 13 ก็ไปตามกันได้นะฮะถ้าใครสนใจเนาะเกี่ยวกับการต่อสู้นะครับโอเคครับผมเรื่องต่อไปนะครับจะเป็นนี่เนาะกัชเบลนะครับเล่มที่2เนาะภาคที่1นะฮะลืมเดี๋ยวขอแกะดูก่อนเนาะอ้าวมันขาดไปแล้วนี่นะอ๋อมันขาดอยู่แล้วเหรอเนี่ยอะไรกันกัชเบลเล่มที่2เนาะหน้าปกจะเป็นคีโอกับเมงูมิเนาะนั่นไงเปื้อนอะไรเนี่ยเนี่ยมันเปื้อนแล้วอะมีรอยอะไรไม่รู้อะเนี่ยผมเพิ่งแกะนะเนี่ยถ้าสายสะสมจ๋าๆนี่โอ้โหแต่ผมไม่เป็นไรซื้อไปละช่างแม่งช่างไปอันนี้ผมก็เพิ่งมาแกะด้วยแหละผมก็ไม่เห็นมันก็ผ่านมาหลายวันละไม่เป็นไรผมทำคลิปแยกเรื่องกัชเบลไปให้แล้วเนาะก็ไปดูกันได้เนาะนะฮะเปื้อนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เล่มนี้เปื้อนเยอะๆอันนี้ขีดอะไรอ่ะ โอ้มีรอยอีก โดนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จะเป็นเรื่องระหว่างกัตกับซูซูเมะใช่ไหมเนี่ย สมมุติคุณเป็นกัตเบลแล้วคุณมาเจอคิโยมาโร่แบบเนี้ย คุณคิดว่าตัวจริงตัวปลอม คือแบบเชื่อสนิทสนิทเนี่ยคิโยมาโร่อยู่เนี่ย มาแล้วเปาโก้ฟอลโกรี ขอขย้ำหัวใจเธอ โอเค ฟอลโกเร่เหล็กไหลฟอลโกเร่ไร้เทียมทาน โอเค มาแล้วเมงูมิ เย้ เมนหลักกูมาแล้ว เมนคุจินหมาหลักกูมาแล้ว <laughs> มันก็ตกไปทั่วน่ะคิโยมาโร่มึงไปตกเขาไปทั่วเลย มึงตกเขาไปทั่วแหละ <laughs> อันนี้ก็บินไปอังกฤษใช่ไหมเนี่ยโอ้ที่ไหนวะลืม อังกฤษถูกแล้ว เอ้ย เห็นเขาว่าเมืองผู้ดีผมก็ไม่มั่นใจอังกฤษหรือเปล่าวะ อังกฤษจริงด้วย ไปจะเป็นกัดคาเฟ่ อันนี้จะเป็นคอกับทีโอเนาะ อ๋อ แขกวันนี้ ออเดอร์ของทีโอจะเป็นสตรอเบอรี่ shake สตรอเบอรี่ shortcake แครกเกอร์หน้าทูน่า ออเดอร์ของคอจะเป็นนมร้อนรสกล้วย แพนเค้ก ราดเมเปิลไซรัปและวิปครีม โอ้ ทำไมไอ้น้องหมายังอยู่ เห็นว่าวุ่นวายมากคราวก่อนเลยโดนลงโทษเนาะ แขกต่อไปก็จะเป็นแคนจอเม่กับบราโก้ โอ้โห จับคู่นี้มา ติดตามต่อกันได้ในเล่มที่3เนาะ เล่มที่3เนี่ยผม pre-order ไปแล้ว นะฮะ กัตเบลเล่มที่3ภาคที่1 แล้วก็กัตเบลภาคที่2เล่มที่2 คือรอบนี้พัสดุผมก็มาแค่ไม่กี่เล่มเนาะ ผมก็เลยขอยืดๆในการดูในตัวเล่มให้ด้วยแล้วกันนะ แล้วก็อันนี้นะฮะจะเป็นโปสการ์ดเนาะ มันจะมีที่ผมซื้อเพิ่มเติมด้วย แต่ว่าผมก็คิดว่าจะซื้อให้ครบก่อน แล้วผมก็จะมาทำเป็นคลิปแยกให้อีกทีนะ ที่ผมซื้อทิ้งไว้ก็จะเป็นวันจันทร์คือวันหนึ่งดึงนะฮะ นี่ผมไปซื้อเอาไว้ก็จะเป็นเล่ม 2 3 4 5 เหลือ 6 7 แล้วก็ 8 เนาะ บ้านเรามี 8 เล่ม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้น่าจะมีแค่นี้แหละ ถ้าตัว Pre-order มันไม่เลื่อนไป ผมก็จะมีอีกประมาณ 2-3 เล่มเนาะมาพูดถึงกัน แต่ว่าเขาเลื่อนไปเนาะ ผมก็เลย ของเดือนกุมภาก็เลยมีแค่นี้ กับตัวที่ผมซื้อก็ที่ผมบอกไปก็คือวันจันทร์คือวันดึงๆนะ 4 เล่ม ตอนผมสั่ง Pre-order กัตเบลเล่ม 2 ผมสั่งแบบอันนี้ด้วยนะ ถ้าซื้อตัว Pre นี้เขาจะแถมอันนี้นะฮะ นี่เนาะ ขุนช้างขุนแผนนางพิมพ์ อันนี้น่าจะเป็นผลงานของคนไทยนะเนี่ย คือเรื่องขุนช้างขุนแผนผมก็เคยอ่านตอนเด็กๆแหละ ผมก็จำได้คร่าวๆ เนี่ยมาเป็น 18 บวกนะฮะ อันนี้มันก็แบบยับนิดหนึ่งนะ น่าจะเล่มเก่าแล้วแหละ อ๋อ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยอ่านนะเนี่ย อ๋อ ก็มีฉาก ความรุนแรงนะ มีฉากมีเพศสัมพันธ์ด้วยแฮะ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าใครสนใจนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการแกะพัสดุ <laughs> ที่ไม่มีการแกะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ของเดือนกุมภาพันธ์ปี 68 นะฮะ รอเดือนมีนานะครับผมกับการแกะพัสดุเนาะ อาจจะมีเยอะกว่านี้ อันนี้จะเป็นแบบกระปิดกระปอย ใช้คำนี้ได้ไหมอะเล็กๆน้อยๆแล้วกันต้องขออภัยด้วยว่าเสียงผมอาจจะแหบๆนิดหนึ่งเนาะ แอบเจ็บคอนิดหน่อย ไม่อยากดองคลิปไว้นานเกินไปเนาะ กลัวไม่มีเวลามานั่งอัดนั่งตัดเนาะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับครั้งหน้านะครับ ถ้าผมมีพัสดุหรือว่าอยากจะพูดถึงตัวมังงะแบบคลิปก่อนหน้านี้อีก ก็จะทำคลิปให้ดูอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับเหล่าผู้ที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับ สามารถกดไลค์หรือกด Subscribe ถ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all this.